ขาวลูกเอ้ยมันเปื่อนหลาย
อ่าเดี๋ยวเขาสิเปิด
สบายดี พี่น้องสุขุสุคนเนาะ
จะไปตีท่าอันไหนก่อน
มื้อนี้เชียร์คำแซงพามากินอ่าอิหยังบุฟเฟ่ต์บ่ใหญ่
แม่น
มากินบุฟเฟ่ต์อัน กระปุ่นอิหยังนี่แหละเนาะทุกคนเนาะข้างเฮือนเอื้อยตาดำนะก็ทำน้ำแหนมแน่เนาะ วันนี้มาแวะมาแวะลิ้นน้ำเอื้อยตาดำทุกคนเอาไปใช้อะ
แล้วแล้ว
ย่างใกล้โลกโลโลกโลอยู่
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
แจ้งอยู่ว่าละใหญ่
คำไว้
แจงอยู่
คำแสงคำไว้คำแสงคำรัดคำหา
คำแสงคนโก้
คำยังหรอ
ทำซะดิ
คำใหญ่
คำใหญ่
ใหญ่
นี่เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าบ่าวคำไว้ได้มาแวะลิ้นในน้ำเอื้อยตาดำเนาะเพราะว่าได้ข่าวว่าเพิ่นเป็นสีทาสร้างเนาะ
มาซอยสร้างทาสี
สีทาสร้างมามามาพี่มาพี่
ไปเมื่อไป
ได้ได้ไปเมื่อ
เอามาพี่
อ้าวมาจะไซเนาะนี่เนาะสบายดีสบายดี
เอ่อสบายดีเอ้ย น้องมาแต่กินข้าวอยู่ข้างเอื้อนเอ้ยนี่นะคิดว่าเอื้อยยังอยู่ไทยอยู่
โอ้ย มามาหลายๆวันแล้วจะไปทำงานแล้วก็ฮักกะมาแล้ว
นี่แหละเนาะทุกคน
เดี๋ยวไปยังอยู่ไทย
เมียนเพื่อนพี่น้องอันอีเมท่าซีเองท่าตั้งแต่เมื่อว่านี่แล้วก็
สีทาสาง
แมนซีท่าซางเป็นซางท่าซี
ละเอียดเราเฮ็ดเองนะ
มามาก็ดีคือกัน มาก็ดีคือกัน
พอดีสิท่าซอยเอื้อยเพิ่น
คือสิเป็นสีท่าใส่
แม
เฮ็ดเองหักดอก
นมามาเขามาเขามาพี่น้องเขามา
เบรกเข้ามาเบิ่งอีก
เขามา
อ่าวันนี้
อีเมเก่งไหมค่ะสบายดีลูก
งามคักเนาะทุกคนเนาะเพื่อน
สบายดี
อ่าถ้าสีกับแขวฮะ
ไปเบิ่งแถวอีเมแน่พี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรก็มาเกี่ยวให้
โอ้ยซิลิโคนมันหมดอายุการ
แม่
นะ
อ๋อเป็นใส่
เออ
มันสีขาวสีขาวเหมือนนี้มันเปื้อนมันรักษายาก
พี่น้อง
เออ
อีแม่ก็เลยมาเอาสีกวนบุรีซะ
เฮ็ดเอง
แม่
ถือยังน้อยนึงมันก็เปื้อนสีขาวหั่นลูกก็เลยมา
นี่แหละทุกคน เราเฮ็ดเองเราได้
เออแม่ก็ทาเองบ่ได้จ้างเขาจะเถื่อหรอก
เฮ็ดเอง แม่
สีทาสาง
สีทาสร้างนี่
แม่
สีทา
เบิ่งสภาพอีเม พี่น้อง
เออมามาแต่เวียงกับใครบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
จอยบ่
สำนึงสำนึงสร้างบ่ได้เงินแล้วเนาะเราอะ
ว่าจะนั่งก่อน นั่งก่อนก็บ่ได้เงินบ่ค่อยดอกจะหันบ่ได้เงินค่อยดอก
สร้างสร้างบ่ได้แอมแล้วดอกสำนึง
เออเออจะบ่ได้เงินค่อยดอกลูกเอ้ย
เออ
เออ
อันนี้มันหลาวเนาะ
เออมันหนาวนี่
ฝีมืออีเม
สองห้านะ
เออ สิแล้วเลยยังแต่นี้กับห้องน้ำเพิ่นน่ะกัน
แม่ผู้ดีแหล้ว
หลายหลายเติบ
เออกินข้าวกินข้าวแล้วพักแล้วก็เมี่ยนเมี่ยนทั้งครัวออกมาพี่
อีเมกำลังอยากไล่คนมาหยอดตู้เย็นซอยพอดี
เออพอดีเนาะ
อยู่มาพี่อยู่มาพี่แล้วก็เมี่ยน
โอ้ย โศกดีได้หลายพี่น้องโศกดีได้หลาย
ได้ ยายสิริถ่ายนะ
เออเออ
เออ
โศกดีได้หลาย
อยู่กันเลย
แม่
ที่ยายไปใช้อันนี้ฮะ
ใหญ่มาพี่ลูก
โอ้ยายมาพี่
ใหญ่มาพี่
บอจะจะท่าแล้วเหรอบอแม่
แล้ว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 ตรงนี้นี่
แน่
มีแต่มีแต่เฮาใหญ่เครื่องมาพี่ลูก
แอบมาผีแล้วก็ท่าทั้งนี้
เออทาทางนี้เมียทางนี้แล้วก็กะสิทาออกไปนอกพุ่นเลยมันบ่ยากดอกท่าหันของกุยกล้วยดอก
แม่ อืม เนื้อของตัว
ของคุณกล้วย
พี่น้องของตัว
กล้วยฮะแม่กล้วยดิบบ่
เออกล้วยซุปอีหยังก็
แม่
หายังกินก่อนลูกก็อยากกินข้าวนะ
เป็นบ่ให้น้องท่าทาตี้
โอ้ผ่านแล้ว
บ่
แล้ว
เออ
บ่บ่บ่ลูก
มาสิท่าซอยมา
นี่จะเมียนเครื่องให้แม่
นี่นี่นี่ละย่อมา
ถ้ามันมันมันถ้ามือเดียวมันยังไหนอยู่เลย
เอามาย่อ
แม่แล้ว
เออ
บ่อันนี้บ่ละเอียดได้กันว่า
บ่บ่ละเอียดเฮาไปท่าไร
สร้างสมัครเล่นบ่ละเอียดได้
เออ
อันบ่แม่นหยังไดเพิ่นบ่อยากให้เจ้าท่าอันเพิ่นย้านบ่ละเอียด
แม่ แม่เพราะว่าเฮาท่ามือนึงแล้วเฮาสิไปท่าเออมันบ่ได้ลูก
มันเออมันสิบ่งาม
แม่
เฮาต้อง
น
เฮาต้องท่าอันนั้น
ย่านบ่ละเอียดเท่าเพิ่นเนาะ
แม
เออ่
น
เพราะว่ามือใหม่มามันก็เป็นมือใหม่ไปอีกมีแต่เหมียนเครื่องซอยแม่
มันจะสิเป็นได้ไหม
เอาแต่ตู้เย็นออกมาผีเครื่องนี้ยัง
เอาออกเลยบ่นี่
เออ
เออมา
เอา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 ใหญ่มาผีตัวนี้มันแล้วเลย
ไปเมื่อ
มา
ไปเมื่อได้ไข่แล้วก็เมื่อแล้วนี่
ไปเมื่อค่ะว่า
ขายได้หกเจ็ดสิบ
เออ
ไปมันแพงเนาะช่วงนี้เนาะ
แต่หนึ่งเท่าใดเดียวนี่
เนี่ย
ไข่
อยู่เออโอ้เปิด
มีไวๆกับพ่อแล้วได้มีไวๆมีไวๆแก๊สหนึ่งเก่าสิบหาพัน
ตับ น้ำปูน้ำปลากับเมียนมาผีว่า
พอแล้วบอก
อ่า
สะดำเบิ่งกันหนอกนั่น
แต่เนี่ยแพงๆพี่น้องเอ้ย
พอแล้วเสีย
พอได้
แมน
เพราะว่าเสียให้มันแล้วมื้อนี้มื้ออื่นก็มีแต่
หน้าบอลยับ
ล้างขึ้นเฮือนลูก
มีแล้ว
มาแต่เลี้ยงกับไข่แตก
เปิดพื้นเลยจับ
โอ้
ตัวเอ้ย
ยับรุมไหน
การ
คอยตูดเอาก็ได้
บ่คอยตูดมาลูกบ่ย่อดอกนี่เอออวยมานี่น้อยนึงนี่
เพิ่นย่านลูกเพิ่นย่าน
นี่เอามานี่เอามานี่เอามานี่ลูก
เอาปีนมาดู
ยับยับนี่นี่บ่เอาเอามาจำนี่แล้วก็สิซุกนี่ลูก
ตัวนี้ท่าแรกแล้วบ่นี่
แล้วแล้วลูกนี่เอายับมาพี่โลดนี่เอามาเสียบใส่นี่ก่อน
โอ้เสีย
เออ
เออเฮียงกันไว้นี่ก่อนลูกสองนี่
เออเนี่ยกันไหนก่อน
เออเออเออ
โอ้ยสมาโศกดีแท้เนาะพี่น้องได้รถตู้มาซอย
เออเออเออ สุกมันเฮียงกัน
พอดีเลยเนาะ
เอ
พอดี
อ
เออเอาตูดมา
พอดีหมอจอ
มันสิบ่ตั้งท่าบ่นี่
บอพุดเดียวกันแล้วมือกันแล้ว
โอ้ใหญ่ไปบนเก่าคือโอ้
เออไงไปของเราขึ้น
คือว่าสิไว้นี่เลย
มามาตัวนี้น้ำ
บอ เอาเอามาซุกใส่นี่เฮียงกันลูกแล้วก็ย้ายเครื่องทั้งขั้วอีหยังออกมาให้แม่นี่พี่ก่อน
ตัวนี้ได้แม่ป้าใส่
นี่เอามาเฮียงกันนี่
เอาเหี่ยงกัน
เออ มืออื่นเท่ากันแล้วกันล้างขึ้นเฮือน
ตัวนี้สิหนักกว่าแม่ใหญ่แน่
มันอยากเบาเกินนะ
โอ้ยโอ้ย
เพิ่นบ่ถือกับแมว
อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็สู้สิอันนี้ก็สู้สิหากัด่เขา
เออ แม
เออเอาเฮียงกันเลยนี่ เออ
เกินไปนะด็อกเตอร์
เออ
เออเลี้ยงเลี้ยงยกลงมากเว้ย ปูป้าแก๊สแก๊สเอาแก๊ส
อ้าวก็ไว้
ยกมากพี่ยกมาก
เห็นบ่
ยกมากพี่ อืม เออเสียบมันหลกเสียบ
เสียบมันเสียบมัน
เดี๋ยวมันเข้าไปยายก็ยืดแต่อยู่หันแล้วยายก็
อ้าว
เออ
เห็นจะตูดอยู่เนาะ
อยากมาเดี๋ยวนี้โอ้
เนี่ยจะตูดจะหน่อยจะตูดเห็นได้ไหนแหละ
ตี อย่าบอกอย่าบอกตูดแม่บอกซีมันมามักไม่ตูด
ตูดตูดบ่
กับซีใช้ตูด
ที่ใช้ตูดบ่
อันว่าเรื่องตูดเนี่ยอย่าบอกเรื่องตูด
เอามันจะไปโรงเรียนมาบ่นี่
แม่น
เออ
อ่าทุกนี่มี อยู่หลังบ้านก่อน
มาเบิ่งวิวหลังบ้าน
แต่ว่าเห็นกางเกงในเด้อ
เป็นยังดอกใครก็มีกางเกงในว้าห้องน้ำ
อยู่หลังบ้านกำลังตากเครื่อง
มีห้องน้ำเพื่อนพี่น้องมา
อ่าเหลื่อมคักเลย
ปันโรงแรมหรือเนาะ
ซูชิกับห้องน้ำอยู่เรื่อยเท่า
รายการที่ถ่ายพวก
โอแม่น ซูซีกับของนอนอยู่เพื่อนเฮา บ่แม่นของน้ำแล้วซูซีกับของนอน ย่างกว่าของนอน
ห้องน้ำอ่ะ อันตรายทุกคน
เป็นจะได้เป็นจะได้
มาเนาะเฮือนงามเนาะเอ๋ยเนาะคือว่าเอ๋ยยังอยู่ไทยอยู่เนาะแต่
โอ้ เอื่อยหันมาได้หลายวันแล้วไปเฮ็ดเวียกอยู่ว่าปะโกได้หันมา
ใจน่ะอยากมาอยากมาหาถ่ายคลิปแต่ด้นแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ไอ้ยังอยู่ อยู่ว่าขอเขามีงานบ่เป็นตะนะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะลูกค้าหลายอยู่แล้วนะ
บางบาง F เอฟ ซี คอมเมนต์บางคนก็ว่าไป ถ่ายคลิปน้ำเอ๋ยตะดำหรือน้ำแนมแน่เนาะแต่เฮาก็
แม่นบ่
เลยน้ำแนมไปใส่
บ่มาเออ
แต่ว่าเฮาติดตามใน
เออ
อันนั้น YouTube อะไรเห็นเอื้อยมันยังอยู่พุ่นนั่นล่ะ
โอ้บาซัน
ยังอยู่พุ่นบ่คลิปยังอยู่พุ่นบ่คลิป
แสดงว่าบ่ทันได้เบิ่งคลิปไหมค่ะซันเอื่อยมาแล้วเอื่อยมาแล้วปล่อยแต่แต่มื้อก่อนก่อนโอ
ปล่อยรถแล้ว เนาะ
โอ้สงสัยสัญญาณบ่ดีเนาะ
้ สัญญาณบ่ดีเพิ่นไปเบิ่งแต่สองผู้สาวบ่จ้าบ่เบิ่งสองผู้
เออ
เออ
เฒ่าเนาะพี่น้อง อ่า
หาเบิ่งแต่สองผู้สาว
หาเบิ่งแต่สองผู้สาวระวังเด้อลาดลาดระวังเด้อ
เนาะ ให้มันชุ่มหัวใจนะ
อ่า
ให้มันจุงหัวใจ
นี่ บอกอันที่ได้มากไม่ก่อน
เอาน้องแนมมาใส่นี่
ไม่ก่อนก็สิมันสุกหัวใจ
เอ้ยน้อมแนมเพิ่นอันนั้น
บอก
เพิ่นนั่นตัดถ่ายคลิป
โอ้ถ่ายคลิป
น้ำมูนี่นี่แล้ววัดว่าอาราม
อืม
วัดว่าอารามไปกับเอื้อยยา
ไปคนเดียวกันวะ
โอ้แน่นอน
ย่ายา
โอ
หลายเนาะ
ย่ามาแต่เวียง
้
โอ้มีละเอียดเลยเอาเด้
อ๋อ
ซ่องเอื้อย
อแม่
มันมีอย่าง
กะ
จับในบาทหนึ่ง
กะมีปัญหาแน่น้อยหนึงมัน
เป็นจะได้มีปัญหา
มาจับในบาทหนึ่ง
บ่ไปบ่มาว่าสิเปิดซ่องใหม่นี่
อ่าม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 า
โอ้
เดี๋ยวฝาก เอฟ ซี อ่าของ
เอามาจับ
บ่าวคำแสงแล้วก็บ่าวคำไว้แล้วก็น้องเสรียายเสรีบ่พี่น้องยายเสรีนะ
โดย <laughs>
จะไปหาเห็ด
ฝากไปติดตาม
บ่ใน
อาจสิแจ้งใหม่พี่น้อง
โดย
รายการ
เออที่ตั้งซองใหม่เนาะ
แม่ ไมโครโฟนบ่ฮัลโหลฮัลโหล test หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดียว
เออเอาของเพลงเรื่องของเพลงจะเพลงหนึ่ง
เออเพลงหนึ่งว่ะที่ดีบ่เอ่ย
อ่า เอ้ย
เอาคอยแม่ได้ไหม
เออบ่อยากเลย
บ่ยากง่าย
จะจุ่มรสดี
มามามาพี่มาเบิงมาเบิงสร้างท่าสีมาเบิงสีท่าสร้างพี่น้อง
สีทาซางของแท้
แมน
อยากซอยแม่เนาะ
ถ้าอันนั้นมันบ่ละเอียดได้แซง
เห็นอีแม่เราท่าเราอัน
แซง
เป็นเป็นอันสีท่าสร้าง
ที่ขาทาง
มื้อนี้จะมาเป็นช่างเหรอ
เอาไปอยู่เมื่อเพิ่นใช่ละไปเลย
ไปส่งจุ่มก่อนสิ
เจ้าก็เลยลองถ่ายเลย
ยุบยุบก่อน
ไม่จมไม่บ่
นี่เด้อทุกคนเด้อ
จุ่มใหม่เลย
เนาะจมบาทหนึ่งมั้ย
อันนี้แม่น
จุ่มจุ่มไป
คำซีเออคำแซงท่าเนาะ
เอานี่เอานี่ไปห้อง เตาแก๊สเอาออกกตินะ
แมน
ระหว่างคำคำแซงกับแม่ท่านี่อันใดสิละเอียดกว่ากันเนาะแต่
เออเออ โป๊กเอาก็ได้นะ
อ๋อเรื่อง
ว่า ว่าแม่นี่ละเอียดเราได้นี่ทุกคน โอ้
หมดเจ้า
สามคน
เฮ็ดเอง
มันเฮ็ดบ่ละเอียดคือผู้เฒ่าดอก
แม่นแหละ
อ๋อ
สร้างคนบ่ได้เงินแม่เนาะ
แม่นแม่นเราเฮ็ดเองเบิดเนาะทางหน้าทางหยังมีแต่เราเองเบิด
อือเขาบ่เคยได้จ้างคนเด้อทาสีเฮือน
กันสำใดสำหนึ่งบ่ได้บ่ได้ได้เงินเรา
อือต่อน้ำต่อในแม่นเฮ็ดเองเบิด
เออเฉพาะดอกบ่เอาลูกเคยจักเทื่อ
แม่
เฮ็ดเองเฮ็ดเองก็เป็นเนาะ
แม่นสาเหตุที่แบบว่าบ่ง้อลูกเขย
ลูกเคยก็สิ
เออ
จังว่า
คิดยากแน่นะคันว่ามาก็ย้านย้านเฮ็ดบ่ได้ซะแม่เฒ่า
กะฮอดยามเขามักก็เอา
แม่น
เอ้ย
ย้านเฮ็ดย้านเฮ็ดบ่ได้ซะแม่เฒ่าก็เลยบ่อยากกล้ามาปานใด
ห่าน
เออ
หั้นน่ะลูกเคย
เออแต่ว่าแม่ว่าคันฮอดยามเข้ามาก็เอาเนาะ
ฮอดยามเขามาก็เอาลูกเอ้ย
หมดยามก็มา ยามได้แหละ
จักยามใดแหละ
อีกบ่โดนติเนาะเอื้อย
เออ
โอ้ยอย่าสิท่านฟ้าเว้าอีกบ่โลนนี่คือสิอีกเป็นสิบปีพุ่นแหละคิดว่าย้านสิ
โอ้
กูย้านได้ตี
ได้ผัวตอนอายุสี่
ฮอด
ก่อน
สิบพี่น้อง
วิทย์มื้ออื่นอยู่บ่เนาะนี่เนาะ
กูย้านได้ตีก่อน
โอ้ยฮ้อยคือได
อ่านเป็นจะได้เป็นตลอดอยู่บ่น้อนี่เนาะเป็นตลอดอยู่บ่
โอ้ย
คือเป็นการ
โอ้สาวคำแสง
โอ้วางหัน
เบิ่งจากสภาพแล้ว
วางหัน
เป็นตาได้เรื่องได้ราวอยู่บ่
วางหันเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่เป็นเป็นนี่แหละ
ลูก
แม่นบ่
เป็นช่างซ่อมรถนี่
อ้าวมันเกี่ยวหยังกับท่าสีบักแสง
อ้าว คนละเรื่องพี่น้องอ่ะแม่เอาไปกินข้าวก่อนอยู่หนองของกินนะไปไปไป
เออแม่ยังบ่ทันกินข้าว
กินข้าวก่อน
ไปกินข้าวกินข้าวพักก่อนนะแม่นี่จักโมงแล้วนี่
ไปกินข้าวก่อนให้ลูกๆแค่
อืม
ถ่าไปนะ
เออเฮ็ดท่าก็ได้
เฮ็ดอีหยังอยู่เนาะ
มันอัวหรอแค่ข้าวผัดหมู
แม่แม่แนมเบิ่งก่อนนี่แม่คืออยู่บ่
เออมึงก็เบิ่งลำดับของแม่ว่ามันหนามันบางส่ำใด
โอ
เอ้อเบิ่งแล้วนะ
ได้อยากคือแล้วได้นี่เนาะอยากคือแล้วแม่เอ้ย
เออ
อย่าคือแน่ละได้
เอออยากคือแน่
แต่ผมว่าท่านคือ
ทำไว้ลองเบิ่งลองเบิ่งทำไว้
เจ้าเมืองอ่ะ
เออ
อยากกระเล่มตีนี
สิเฮ็ดให้แล้วเลยแล้วนะบ่ลองก็ได้ดอกสิเฮ็ดให้แล้วเลยโลดมื้อนี้
่ เออ อันบางว่าเมื่อเหือนคือสิบ่มีไปจมที่หลังตี
โอ้ยบ่มีดอกนี่แหละเนาะเฮาก็มาแวะลิ้นน้ำเอื้อยเพิ่นหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะ
โอ้สีขาวกับทาสีขาว ทั้งเรื่องนี่ก็เล่าล่ะ
ทั้งเทิงตัวนี้นี่แม่นว่าเราเล่มฟ้าแต่ว่า
อ๋อ
ว่า
ส่วนหนึ่งของเพิ่นส่วนหนึ่งของสร้างเขาท่าซอยบ่แล้วแล้วก็ท่าเอง
อ๋อ
ว่าสิพายายสิริมาลิ้นน้ำเอื้อยแต่โดนแล้วแต่ยายสิริก็คาเฮียนแน่
ยายเสรีช่วงนี้ไปเหียนเนาะ
แม่นใกล้สิจบแล้ว
เป็นจังไดแหละส่องส่องโอเคบ่ไปได้ดีบ่
โอ้ เค บ่ไปบ่มา
เป็นคือเอื่อยบ่ไปบ่มาแต่ก็ยังยังดีใจที่ว่าแบบยังมี
แม่น
เอฟ ซี แล้วก็ยอดวิวดีพี่น้องแต่ว่า
เออเอื้อยก็ส่ำนั้นแหละเนาะก็ยังถือว่าแน่นหนาคือเก่าอยู่
แม่น เรื่อง แม่นแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องข้อมูลทางช่องของเรานี่แหละน้อยนึง
ก็เลยสิ
อืม
ตั้งสองใหม่วันนี้
ว่าสิเฮ็ดช่องใหม่สิฝากเนื้อฝากโตนี่แหละนำอ้ายนำน้องเบิดทุก
แล้วสิไปตรง ก่อนแหละ
เอ
คนนี่แหละ
อจะฝาก เอฟ ซี บ่าวคำไว้เนาะไป
แม่น
ไปติดตามช่องเอ่ยเพิ่นเด้
และเฮา
เออ
อพี่น้อง
สิแจ้งตืมพี่น้องสิได้นัดกันมาอ่านประชุมพี่น้องเอ้ย
เออ อันร่วมเนาะร่วมมีตติ้งเนาะ
ร่วมมีตติ้งใหม่
เรามีติ้ง
เอ
อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเอาให้มันปังปุริเยกว่าเก่าว่าซะ
อ อืม
โอ้ยสิรอดอยู่บ่น้อเนาะ
โอ้
โอ้ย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 
ย
อย่าระวังมันสิส่งถือเจ้าเองเด้อเจ้าเฮ็ดแบบนี้
แม ผัวกับเมียน่ะญาติกันเฮ็ดแล้วเนี่ยนี่
แม่
ซอยกันเฮ็ดบ่สิเหยียบอันทันกูอันนี้แหละเนาะ
เพื่อนเพื่อนแม่เฒ่าแท้ๆนี่เฮ็ดอยู่บ่น้อ
เออ
บ่ เพื่อนก็สวย ให้แต่แม่เฒ่าเฮ็ดให้กิน
โอ้แม่นบ่ แน่ผู้ใดอยากรู้ความลับมามาเบิ่งอยู่ช่องไอ้คำไว้เด้อความลับของน้องลานกับอันบ่าวคำแสงพี่น้อง
มา
อ่า
อย่าเวียนกันเฮ็ดอีไร
ว่ามันก็ซอยกันเนาะคือคำไว้กับยายแล้วยังเป็นกันเฮ็ด
สบายดี พี่น้อง
เอ
เฮ็ดยา
อผัวเมียมันเปลี่ยนกันเฮ็ดอยู่แล้วเฮ็ดเวียกนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
ยังได้เฮ็ดยังอ่ะ เออ
เกิดไปใกล้ได้หมอนี่
เอ้ยกูอยากมึงคิด
นี่เนาะคนทำไมก็สิได้ลองท่าเบิ่งเนาะพอดี
มาทาสีสวยเอยตาดำเนาะ
ถึกเออถึกสวงมาทาสีสวยเลยเนาะ เอามันตามภาพเลยทุกคน
สวยเอยตาดำ มาลีบ่นี่
มาลีเลย
เป็นอยู่บ่
ตกเป็นๆเนี่ยเนาะ
เฮ็ดแนวใดเฮ็ดเป็นการ
แล้วก็ท่าไหมลืมไหมแต่ว่าไอ้สิท่าหอบเดียวท่าสีท่าหอบเดียวสบ
เอาสองรอบ
กูอยากมาถือกันดีนะใช้พัดลม
เป็นยัง
ฮะ
เป็นยัง
เอาเลยบ่
บ่บ่
ไปทาใช้พัดลมเลยโจ
มันเป็นห้อง
มันสิติดนะ
เออเอาเอาหลุดใส่เอาอันนั้น
แสงเอามาแนวมันเตอะต่อยขึ้นมัน
เป็นอยู่บ่โจ
กันฟ้อยกันฟ้อย
ไม่มีฟอย ไม่มีเลยอ้า
บ่อยากละเอียดปานใดเว้ย เนาะ
บ่ละบ่ละเอียดคืออีแม่แล้ว
บ่อยากละเอียดคืออีแม่เฮ็ด
แม่เราเฮ็ดละเอียดเด้อเด้อ
หมออีแม่มันท่าสไลด์ลูก
อืม
แม่นบ่
อืม
อาชีพกับสมัครเล่น
บ่แม่นอาชีพอีแม่ก็ท่าธรรมดา
ว่ายแล้วแม่แล้วท่าตลอดเนาะ
เราลืมเนาะเราเคยเนาะเรา
อืมแม่
แม่หัวบันไดเฮายังอยู่บ่ล่ะ
ยัง
ให้น้องมันท่าเพราะว่าแขกต้องเถิงให้น้อยนึง
อืมเอา
นี่โทรให้ครูบาแหลมาส่ง
อยู่ใช่เลยอาม่าสี
อืม
อันนี้
ความน้องอยู่
อืม
เพราะว่ามันสูงเฮาผู้หญิงเฮาปีนเองบ่ได้เด้
มันก็แม่นแหละ
แมน
มันสูง
ทางหน้านี่นะทางหน้าบ้านเฮา
อืม ยี่เนี่ยแขกคอกันเนี่ยแขกคอ
โจเฮ็ดได้ให้เป็นการโจ
แม่น
มันบ่อยากละเอียดหั้นนะ
เพิ่นน่ะมีเว้นอยู่หม้องตุ่มมันอันนี้ได้หั่น
มามามาสิท่าต่อมา
อย่ามันเจ้าเจ้าก็เล่มฝ้อยน้อยเจ้า
นี่เป็นหมองตุ่ม
เอ
เบียได้เล่มฝ้อยน้อยๆนี้
อ เดี๋ยวมาหน่อยอยู่ไสอีก
เพิ่นย้านถึก
ก้อยก็มีอยู่
อันผู้เจ้าของเฮือนก็
ถึกใช้พัดลม
ก้อยมีอยู่ก้อยหน่อยหนึ่งอยู่หั่นแหละ
จะแม่นอยากให้หมู่ซอยค่ะ
เจ้าของเรือนนี่แนะนำให้ อันนั้นเด้อ
แนะนำให้อิหยัง
เอา เอาผู้ชายมาเฮ็ดเวียกซอยเด้อ
เอ่อเอาลูกเคยซะ
เพราะว่าอยู่เรือนอยู่เรือนมีแต่ผู้หญิงแต่ว่า
แม่นมีแต่ผู้สาวสาวโสดบ่สามไปได้
เออ
สูตรภาษามา
หั่น แม่นโสดบ่สาม
โสดก็สาม
มีแต่ผู้หญิงอยู่แต่ว่าอีแม่เราเฮ็ดละเอียดกว่าผู้ชายอีก
แม่น เบียผู้ชายอีแม่เราเฮ็ดได้
นั่นแหละจังว่าอันผู้ชายที่เขามา
แม่น
โทรศัพท์แม่อยู่ไส
ก็คิดยากอะนะอย่าง
โทรศัพท์อีแม่บ่อยู่ในห้องลูก
เขาย้านเฮ็ดบ่ละเอียดเท่าแม่เฒ่าเนาะ
เออย่างบ่ได้ต้องไม่เท่านะ
อยู่บ่โทรทัศน์ โอ้จังสี่แต่ว่าเขาจึงเอิ้นว่าน้องนุ่งเนาะ
มัน มันจะเกินนะ
มันก็ มันแม่นมันก็จึงเกินปุ้ยมุย
เกินปุยมุย
เขาก็จึงเอิ้นว่าคนฮักคนแพงมันแม่นแนวนี
เออ้สบายเนาะ
แม่นบ่ล่ะ เอออันเป็นจังได๋อันไปเที่ยวไทยอ่ะ
ม่วนอยู่บ่
ม่วนบ่โอ้ยบ่ส่วนกันแน่
ม่วนม่วนม่วน
นี่คือสิบ่เถิงเนาะ
ไปกะกะทันหันเลย
เอ้ยตาดำไปกรุงเทพแม่นบ่
เออ ไปอันนั้นไประยองเอื่อยหันไป
อ๋อ
เอื้อยยังว่าเลย
ไปเฮียนไปเฮียนเป็นผู้ช่วยไกด์ก็บ่ทันรู้หรอกว่าผ่านหรือบ่ผ่านเพราะว่าย้านคือสิบ่ผ่านหั้นแหละเพราะว่าสุขภาพเราบ่หับ
อันนั้นผู้บาแลให้มีมีอัน
อ๋อ
โอ้ไปเฮียนซื่อๆบ่
นั้นบ่เอาเอาคันไดมาส่งแม่แม่แป๊บนึงมันมีเบียกใส่
แม่นไปเฮียนเป็นผู้ช่วยไกด์จังซี้นะเพราะว่าการที่เราเป็นไกด์เราต้องมีบัตรไกด์เดะ
บอก
จั่งซั้นจั่งซี้โน่นนี่นั่นจั่ง
อ๋อ
อันนั้น
ซี้มันก็
ไกลนี่ไปเว้าแบบไปเว้าเป็นภาษาไทยบ่
ก็อีสานนี่แหละ
ตาดำ ลูกซอง
อ๋อ
ลูกซองข้ามไม้ไปเอาที่เขากินเขา
โอ้แม่นบ่
เออ
อยู่ไสเทิงภูบ่
เออ
นี่ไก่ๆนี่
นี่นะวัดนาเฮือน
ไปให้ให้คำไม้พวม
อ๋อ
ไปไปไปเอาซอยเอายัง
คำไม้มาไปพอดีแหละหันพอดีท่าแขบเทิงให้อีแม่เบิดเลยค่ะ
โอเค
พอดีพวมมาพอดีได้เวียกแล้วมา
อืมใส่ยางใหญ่พี่น้อง
ใส่กัน ใส่ยังไงมานี่
ใส่ยางใหญ่
ได้เวียกเลยมา
โอ้ยจะแม่นอีแม่ฮู้หลาย
ไปไปเอาไปเอายังสิไปเอายังนี่
ไปไปไปเอา
เอาหัวคันได
โอ้ไปไป
ได้ทีเราใหญ่เลยนะ
เออเอาใหญ่เลยนะ
เออ
อ่าเดี๋ยวเพิ่นก็
พวมมานี่ใส่เลยไป
งามเลยเนาะเห็น
เอาห้องน้ำ
สมาสิว่าเอาซ้ำหนึ่ง้
ว่าก็ได ลูกเอ้ย
โอ้ย
เอาละเอียดแล้วเนาะ
ก็เอางามคือคนแหละเนา
เออ
เออ
ะโอ้ยเห็นว่า
กระเทินได้เฮ็ดแต่ยังสิว่าเอาซ้ำหนึ่ง
ถามหมดแล้วนะว่าเอาเอาสำรวจ เออเอาร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
สีเพดานกับสีอันฟ้ามันคนละโทนไหน
อร่อย
เวลามันแห้งมันก็คือสีเหลืองกันที่มัน
อ๋ออันเดียวกันเบอร์เดียวกันลูก
แม่นบ่
เบอร์เดียวกันเหรอ
ต่างแต่ว่ามันแห้งมันกระโทนอันเดียวกัน
โอ้ภาษาเฮียนตรวจได้ภาษานี้โอ้ยมื้อนี้เท่าไหร่สร้างมาคักหลาย
วันนี้ถึงสว่างเนาะ
ผู้ดีถึกสวงเนาะ
โอ้ยจะแม่นหมอจอเทวราชส่งมาโปรดตะวะ
ของเจ้าบ่เอิ้นใส่ได้เอื้อยเอ้ยอยู่เรือนอยู่ซื่อ
เอาแต่สนมาที่ลูกข้ามไว้ลูกสนมันเออ
เดี๋ยวผมยับไปผมก่อน
เจ้าบ่เอิ้นใส่แน่
คอยเลย
มีแผนสิเปิดห้างบ่นี่
คุณ จะต้องเอาจำสนมาได้หรือมันจะงะมันจะเห็นไปใส่มันงาม
เนาะ
เอออยากขายน้ำปั่นเอื่อยหันอยากเปิดร้านขายน้ำปั่น
อ๋อ อ๋อ
เออคอยไป
แบบว่า แถวนี้เขาจะเอามาออกกำลังกายเด้คันไปเฮ็ดเป็นร้านแนวอื่นเขาก็บ่กิน
แม่นแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
เออ
แม่นแล้ว
เขากินแต่แบบอาหารเพื่อสุขภาพ
ประเภทน้ำ
เขามาแต่แลนเขาเมื่อยเขาก็แวนสื่อเนาะ
แม่น แม่น
แม่นโอ้ทางนั้นก็จ้องคนเขาเนาะ
ทางนั้นก็สองคนเขา
เออเอออีเมลไปซอยอีเมล
โอ้เด็ก
แม่นเลาคือสิรู้เนาะเบิ่งทรงเพิ่นหันเป็นหัน ระวังท่าผมเองเด้อ
มันสีมันสีเวลามันแห้งมันก็สิอันนี้อยู่ปะวะ
มันสิซ้ำกันอยู่บ่เนาะ
ยังสีได้บ่นี่
เออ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 ว่าแต่บ่ให้มันเห็นสีขาว
ย่านว่ามันบ่เลื่อมกันตัวหลุม
ลูกลูกกระเบื้องแคมตัวนั้นเออ
อยู่ บัดอยู่เทิงเพดานนี่จ้างเขาบ่
เออเออสร้างตีเพดานลูก
อ๋อ
เขาเขาท่าให้เขา
เขาแถมให้เฮาบ่แม่
บ่แล้วมันเบียกเขาดิเขาจ้างเขาตีเพดานเขาก็ต้องท่าให้เฮา
โอ
อืม
เฮาท่าแต่ฟ้าเขาจ้างเขาตีเขาก็ท่าเขาก็ท่าให้เฮาเลย
้
อ๋อ
บ่เซอร์ดีไอ้คำไว้เฮ็ดอยู่บ่เฮือนแม่เฒ่า
บ่ขี้คร้าน
โอ้ยบ่อีก
ไม่เห็นเฮือนไม่ยายติ้งเนาะ
แม่น
ก็บุญมีได้ไม่ยายติ้ง
เฮ็ดเฮือนสาวติง
เออ
ได้บ่ซ้ำนี่
ถามเลยได้บ่ได้บ่ได้บ่ได้อีดอกแกก็ท่าแบบ คือตัวทั้งหลุมติ
อันนี้นี่แน่แน่แน่เลยบ่
ได้สิแล้วแล้วได้นี่ทุกคน
อ้ายอ้ายอยากร่วมกับน้องแบบนี้อ้ายอัน
เอออ้ายเพิ่นมาตีชมหน่อยหนึงว่าจะได้อ้าย
อ้ายเนี่ยบ่อยากคักบ่ได้น้องเฮ็ดบ่อยากละเอียดเลย
โอ้เอาใหม่เอาใหม่อ้ายเอาใหม่
อยากให้อ้ายอัน
เออ
อยากให้น้องอันพยายามเติม
ตัวใดแหละ
เก็บรายละเอียด
เออ
นี่แหละน้ำมันแจ้แจ้อิหยังเขาเอิ้นน่ะ
ตัวแจ้มันโอ้
อันแจ้นั่นแหละพยายามแย่ๆๆเนาะแย่เข้าแย่
นี่นี่
แย่แบบใด
ออกแย่เข้าแย่ออกอะไร
เออ
คือน้องเคยเฮ็ดนั่นแหละ
<laughs> โอ้แบบมันผักนี่หันผู้ดีเด้มันแบบว่ามันแห้งเนาะ
บอกมันบ่ทันแห้งได้ทุกคนอ่ะ
มันบ่ทันแห้งนี่เด
เออ
ถ้าน้ำก่อน
้ฝีมือ
โอ
หนุ่มๆจังได๋สิ้ว่าโอ้ยมาซอยบ่เห็นมีน้ำมีในมาให้น้อเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เออเฮ้
เอ้ย
น้ำมันยังอันนี้ฮะน้ำสปาย
น้ำอีสัง
สไปซ์
สไปซ์แม่นบ่
สไป
น้ำสไปเดอร์แมนเนาะ
สไปเอฟพีดีบ่
นี่พี่น้องน้ำอีหยัง
โฆษณาเขาแล้ว
โฆษณาก็มาพี่น้อง
น้ำส
เออมาแต่ฟังไทยพุ่นแหละพี่น้อง
อืม
มันเป็นรสชาติจังไดเบิ่งสิซิม
แซ่บบ่
ออกสมสมหน่อยหนึง
เดี๋ยวออกสมๆเนาะ
กินแล้วมันสวงบ่
แบบสะสะสมอืม
อืมคันสั่น
ครับ
แบบ
ถือใจอยู่
บ่แม่นสบายบ่แม่น
โอ้กินแล้วมันก็มีแห้ง
กินแล้วเมื่อยมีแฮง
จะท่าอีกนี่
หัว
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจักหน่อยจะนั่งโอ้ลมกันหน่อยหนึงเนาะแล้วเราก็สิได้ออกเมื่อยายสิริก็สิได้ไปประจำการ
ไปโรงเรียน
หยุดนี่แหละเนาะทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้แหละมาแวะเอื้อยตาดำมาแวะลิ้นน้ำเพิ่นกับผู้ดีถึกส่วงเนาะ
ลืมจอกันนะฮะ
แฮะ
ถึกส่วงอ่า
เฮ็ดกันได้เด้บัด
ถึกส่วงทาสีเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
มาทาสีสวยกับตาดำเลยเนาะ
ครับ สำเร็จเนาะน้อยหนึงน้อยหนึงดอกพอได้มาพอได้ว่าโอ้หมอคำไว้ได้ถ่าหน่อยหนึงอยู่เถิงนะ
แม่น แม่น
พอได้มีผลงานหน่อย
พอแบบว่า
<laughs> พอได้จือเนาะ
หนึง
พอได้แบบว่าบางที่เอื้อยได้มีโอกาสได้แบบว่าได้เปิดร้านขายน้ำปั่นสินะโอ้ยก็พอสิได้ว่าโอ้ย
เออ
พอได้ว่า
ฝีมือน้องคำไว้ได้นี่
เนาะ พอได้มาแบบว่าเออพอได้
ฝีมือน้องคำแสง
เนาะมา
กินกินแล้ว
แม่
กิน
กินน้ำปั่น
พี่จัก
บ่ได้กินฟรีพอจัก
ฟรีอ่ะ
สิ
เครื่องจอกพี่น้อง
สิได้สิได้แล่นมาสิได้แล่นมาออกกำลังกายคุมื้อได้ทุกคน
บ่ได้มีส่วนลด
ถ้าหานแล้วนี่
<laughs> พอได้มีส่วนลดพี่น้องบ่ยากหรอกพี่น้องเอ้ยน้องฮักเขาเองเอื้อยฮักเขาเองพี่น้องซ้ำน้ำจอกน้ำปั่นมันบ่มีปัญหาดอกพี่น้อง
เออ นะ
ดีใจหลายดีใจหลายก็ฮู้
<laughs> นี่เด้นี่
ฮู้ว่าน้องว่างโอ้ยส่วนมาซอยตั้งแต่มื้อวานนี่ก็ดีพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าง
วาง วางคู่มือ
ว่างคู่มือ
มาผมว่า
ว่าสิแชตหาเอื้อยอยู่แต่ว่าก็ย้านเอื้อยแบบว่าไปไทยไปหยังหั้นนะก็เลยว่า
เอ อมาโดนแล้วจนไปเฮ็ดเวียกอยู่หัวปะขอแล้วเฮาก็มานี่อีแม่ก็พาไปเมื่อวานนี่พุ่นแหละ
อืม บางทีอยู่ เออบางทีอยู่อยู่เรือนก็บ่ได้สู้ไปไสบางทีก็แบบโอ้ไปลิ้นภูสะเลาก็เออมาแวะเอื้อยตาดำเนาะ
บัดแล้วสิพาน้องปุกกี้มาหาเด้อ
ได้ได้ได้ยินข่าวว่าน้องปุกกี้เพิ่นเฮ็ดช่องบ
เออ่ปุกกี้เฮ็ดช่องทุกคนเลย
โอ้ยรู้สึกว่าไปได้ดีได้เอ่ยคลิกเขาไปติดตามแล้วก็ไปเบิ่งน้องเพิ่นนะโอ้ยมีหยังเนาะอันนี้เนาะอยู่ในหันมาลงโคงเคงแม่เขาติ้งเฮ็ดใหญ่และเมียนเฮือนพี่น้อง
แม่ตาติ้งเฮ็ดใหญ่เลย
แม่นมีแต่ว่ามื้อหน้าก็พาน้องปุกกี้มาลินน้ำเอื่อยเด้อ
เออสิพามายามเนาะนี่ก็
แม่นยินดี
ถือโอกาสพายายสิริแหน่เนาะมารู้จักทำความรู้จักกับเอื้อยแหน่เนาะ
แม่น
ยายสิริมันยังบ่ทันได้เคยเห็นกันกับเอื้อยจักเทื่อ
ยายสิริ
เห็นเห็นอยู่เฮือนแบบๆหน่อยหนึ่ง
เห็นแบบแบบน้อยหนึ่ง
เรียนแบบแบบเห็นแต่
เห็น
เป็นครั้งแรก
หากครั้งแรก
เฮือน
เนาะ
เออครั้งแรกจะเอามาทำความ
ที่เคยมานี่
แม่
รู้จักเลยเนาะทุกคนเนาะ
แม่นฝากเนื้อฝากตัวเอ่ยก็ฝากเนื้อฝากตัวนำน้องเซอรี่เนาะแล้ว
แม่น
เออ
ก็น้องๆทุกคนพี่น้องฝากเนื้อฝากตัว
ฝาก ซักซักยาแน่ฝากซักยาแน่
ระวังเด้อก็สายไฟเด้อ
เอาเนาะทุกคนก็สิประมาณนี้แหละเนาะจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานนี่แหละเนาะบ่ทุกคนนี่แหละ
โดย แม่นขอบอกขอบใจแม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์แหละกดติดตามแน่มาเบิ่ง
ก็ติดตามแน่
<laughs> อย่าสิเบิ่งซื่อๆบัดพี่น้องกดติดตามนำแน
เออ กดก่ดบาทหนึ่งก็ได้นะนี่โปรจำบ่น่ะบาทหนึ่ง
แม่นพี่น้องแม่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ตาดำสาวลาว
มีแต่อยากหา บอกเลยมีแต่อยากหา
เอ้าคืออยู่ได้เฮ็ดคือไปพับ
ไต้ก็ขอมกขอบใจ อันน้องคำไว้น้องคำแสงแล้วก็น้องรัดแล้วก็น้องเซอรี่พี่น้อง
อืม
มาทาสีซอยมาอบอุ่นกันพี่น้องมีหยังก็ช่วยเหลือกันพี่น้องฮักแพงปองดองเนาะ
โอ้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 ยโอ้ย
จ้า
อยากให้เฮาฮักแพงกันไปนานๆเนาะพี่น้องเนาะ
กลับไปมาสู่หั่นแหละ
แม่นฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเฮาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้พวกเฮาก็
เจ๊ สำนีเลยเนาะ
ไปแม่นตอนนี้ไปก่อน
ก็จะได้พาพี่น้องไปเพียงสนิทนะพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้า
แม่น เจอกันคลิปหน้าเด้อ
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบายสวัสดี
สบายดี